สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะได้ที่ RMUTP Live นะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่ฝนรวบรวมนำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เกิดขึ้นในมทรพระนครของเรานะคะเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะก็ขอเชิญชวนผู้สนใจทุกท่านเลยนะคะร่วมกันส่งผลงานบทความค่ะร่วมการประชุมวิชาการวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่เจ็ดค่ะ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรพระนครนะคะก็ขอเชิญชวนนักวิจัยนักวิชาการค่ะคณาจารย์นักศึกษาและบุคคลทั่วไปนะคะร่วมกันส่งบทความนำเสนอผลงานวิจัยค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในผลงานวิจัยนะคะด้านของวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะโดยบทความที่ผ่านการพิจารณาจากผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็จะได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือรวมเล่มผลนะคะในงานประชุมวิชาการวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งที่เจ็ดในครั้งนี้ค่ะซึ่งจัดขึ้นในหัวข้อการวิจัยเชิงนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนซึ่งกำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรพระนครค่ะสำหรับนักวิจัยท่านไหนที่อยากจะส่งผลงานเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะบทความจะต้องเป็นรูปแบบภาษาไทยค่ะความยาวไม่เกินหกหน้ากระดาษ เอ สี่ เกี่ยวกับสาขาวิศวกรรมศาสตร์นะคะได้แก่ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมเครื่องกลและพลังงานโยธาและสิ่งแวดล้อมอุตสาหการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศเครื่องมือและแม่พิมพ์การจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืนการผลิตเครื่องประดับและแมคคาทรอนิกส์ค่ะสำหรับใครที่สนใจจะส่งผลงานเข้าร่วมนะคะตามหัวข้อต่างๆที่ว่ามานี้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็เปิดรับบทความตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่สามเมษายน แล้วก็จะมีการประกาศการพิจารณาบทความนะคะในวันที่สิบเมษายนหากว่าใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ฝ่ายวิชาการและวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรพระนครที่ศูนย์พระนครเหนือนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง แปด สาม สาม ศูนย์ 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 นะคะต่อไปที่ ส สี่หนึ่งหนึ่งสอง และ สี่หนึ่งถึงสาม ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ มาต่อกันที่ทางมทรพระนครค่ะ ได้ร่วมกับสมาคมผู้ผลิตเครื่องมือตัดไทยนะคะ ในการที่จะพัฒนาหลักสูตรการวิจัยนะคะ รวมไปถึงกำลังคนป้อนเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ โดยดอกเตอร์ณัฐวรพล ราชสิริวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของมทรพระนครนะคะ ได้ร่วมกับทางสมาคมผู้ผลิตเครื่องมือตัดไทยค่ะ นำโดยคุณวิทยาพลเพชรนะคะ นายกสมาคม ลงนามความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะคะ โดยมีคณะผู้บริหารของมทรพระนครเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย สำหรับการลงนามความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะ ในการพัฒนาบุคลากรเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งภายใต้ข้อตกลงนี้นะคะ ทั้งสองหน่วยงานก็จะมีเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนากำลังคนระดับปวชนะคะ แล้วก็ปวส รวมถึงระดับปริญญาตรีด้วย ให้เป็นบุคลากรที่มีทักษะสูงในด้านของการผลิตเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง การออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยีความเที่ยงตรงสูง การควบคุมคุณภาพการผลิตผลิตภัณฑ์ผ่านการพัฒนาหลักสูตรค่ะ เนื้อหาสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ด้วยการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ รวมไปถึงพื้นที่ในสถานประกอบการ ให้กับนักศึกษาได้สามารถที่จะฝึกปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพได้ด้วย ซึ่งนักศึกษานะคะก็จะได้ทักษะในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ทักษะการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันนะคะ ส่งเสริมในด้านของการวิจัย พัฒนาอาจารย์ พัฒนาเทคโนโลยีความเที่ยงตรงสูง ซึ่งก็จะนำไปสู่การสนับสนุนอุตสาหกรรมผลิตเครื่องมืออุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์นะคะ และระบบอัตโนมัติ ยานยนต์สมัยใหม่ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ดิจิทัล เทคโนโลยีการเกษตร เทคโนโลยีการบิน เครื่องมือแพทย์ แล้วก็เทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วย ซึ่งในกรอบระยะเวลา ห้า ปีนะคะ ของการลงนามร่วมกันของทั้งสองหน่วยงานครั้งนี้ค่ะ ก็ยังจะได้ร่วมกันสร้างสื่อนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียน หรือว่าการฝึกอบรมแบบอัจฉริยะนะคะ ให้เกิดขึ้นทั้งในมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางสมาคมด้วย เพื่อเป็นการยกระดับทักษะในการทำงานนะคะ โดยปฏิบัติในสถานที่จริงๆ ประกอบกับส่งเสริมในด้านของการแข่งขันทักษะวิชาชีพเฉพาะทาง เพื่อสมรรถนะตรงตามคุณวุฒิวิชาชีพเฉพาะ แล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในรูปแบบของหลักสูตรประกาศนียบัตร และหลักสูตรปริญญาบัตรอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานนะคะ ก็คือทางมทรพระนคร กับสมาคมผู้ผลิตเครื่องมือตัดไทยนะคะ ซึ่ง ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการพัฒนาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะให้เป็นการเตรียมพร้อมนะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนกับทางมทรพระนครนะคะก็จะได้มีที่ที่จะไปฝึกปฏิบัติงานจากสถานประกอบการจริงแล้วก็เป็นการที่จะผลิตคนนะคะให้เตรียมพร้อมเมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็สามารถทำงานในสถานประกอบการได้แบบทันทีเลยเป็นเด็กที่จบแล้วเนี่ยพร้อมที่จะทำงานมีทักษะในการทำงานที่ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการนั่นเองค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูกันที่ทางด้านของมทรพระนครสมาคมศิษย์เก่ามทรพระนครค่ะได้ร่วมการมอบสิ่งของนะคะช่วยภัยน้ำท่วมสู้ภัยหนาวที่โรงเรียนหนองหม้อข้าวค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข็งเพ็ญแขนะคะผู้ช่วยอธิการบดีของมทรพระนครค่ะพร้อมด้วยดร.คมพันธ์ชมสมุทรนะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีและผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลพรหมล่าวันค่ะท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามทรพระนครนะคะบุคลากรและก็นักศึกษาได้จัดโครงการราชมงคลพระนครรวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมสู้ภัยหนาวกิจกรรมที่สองสู้ภัยหนาวนะคะก็ไปกันที่โรงเรียนหนองหม้อข้าวนะคะสิริทวีปอุปถัมภ์นะคะที่อำเภอสวนผึ้งของจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนะคะแล้วก็นักศึกษาของมทรพระนครรวมไปถึงผู้มีจิตศรัทธาค่ะร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินสนับสนุนในการจัดกิจกรรมจากหลายๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมศิษย์เก่ามทรพระนครชมรมพ่อบ้านแม่บ้านวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสโมสรไลออนวังสนพระนครกรุงเทพด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือของผู้มีจิตศรัทธาหลายๆท่านนะคะรวมถึงหน่วยงานต่างๆของมทรพระนครเองก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการมอบสิ่งของข้าวของเครื่องใช้นะคะกับกิจกรรมที่สองสู้ภัยหนาวซึ่งเป็นโครงการดีๆที่จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการมอบสิ่งของนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและก็สู้ภัยหนาวนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครเราค่ะที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะได้ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ